เรื่องเศรษฐีใจบาป ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง บรรยากาศยามเช้าอันเงียบสงบ เสียงไก่ขันแว่วมากลางสายลมอ่อนๆ แต่กลับมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความเจริญของหมู่บ้าน มันเป็นบ้านของเศรษฐีบุญทรัพย์ ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในแถบนี้ บ้านของเขามีหลังคาทองอร่าม และกำแพงหินสูงล้อมรอบ ไม้แกะสลักบนประตูหน้าบ้าน วิจิตรบรรจงจนชาวบ้านต่างอิจฉา แม้บ้านของเศรษฐีจะงดงาม และเต็มไปด้วยความหรูหรา แต่ท่านเศรษฐีกลับเป็นคนที่ชาวบ้านต่างลือกันว่า ใจบาป ชอบกักตุนทรัพย์สมบัติ และไม่คิดแบ่งปันให้ใคร เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือ มักจะโดนเขาปฏิเสธอย่างไม่ไยดี วันหนึ่ง ในขณะที่เศรษฐีบุญทรัพย์ นั่งอยู่ในศาลาทรงไทยกลางสวน ที่เต็มไปด้วยไม้ดอกสีสันสดใส เขากำลังดื่มน้ำชา ใบหอมรสชาติเข้มข้นจากถ้วยทองคำ หญิงชราคนหนึ่ง เดินเข้ามาที่ประตูหน้าบ้าน ร่างของเธอผอมแห้ง สวมเสื้อผ้าสอมซ่อ มือทั้งสองข้างสั่นเล็กน้อย ขณะจับไม้เท้า เศรษฐี ช่วยข้าเถิด ข้าเป็นเพียงคนยากไร้ หิวโหยมาไกลนัก ขอเพียงข้าวสักชาม ข้าน้อยจะขอเป็นบุญคุณยิ่งนัก หญิงชราพูดเสียงแผ่วเบา แฝงด้วยความอ้อนวอน เศรษฐีบุญทรัพย์มองหญิงชราอย่างเหยียดหยาม เขาไม่พูดอะไรนอกจากหันหน้าไปหาคนรับใช้ ที่ยืนอยู่ใกล้ๆ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไปบอกนางนั่นที ข้าไม่ให้อะไรทั้งนั้น นางเป็นแค่ขอทาน ข้าไม่มีอะไรให้หรอก หญิงชรามองเศรษฐีด้วยสายตาผิดหวัง ก่อนจะหันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดคำใดออกจากปาก เศรษฐีบุญทรัพย์ยิ้มเยาะให้กับตัวเอง ข้าไม่เคยเห็นจะต้องช่วยใคร ข้าก็สบายดีอยู่แล้ว เขาพูดกับตัวเองเบาๆ แต่หารู้หรือไม่ว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของคำสาปที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขา หลังจากที่หญิงชราจากไป เศรษฐีบุญทรัพย์ยังคงใช้ชีวิตสุขสบายตามปกติ ทุกวันเขานั่งอยู่ในศาลาทรงไทยกลางสวน ลิ้มรสชาใบหอมรสชาติเข้มข้นเช่นเดิม ดอกไม้รอบสวนเบ่งบานสดใส กลิ่นหอมของมะลิลอยมากับสายลม ชีวิตของเศรษฐีดูเหมือนจะไร้ปัญหาใดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เศรษฐีไม่รู้ คือมีเหตุการณ์แปลกๆกำลังเริ่มต้นขึ้น เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เศรษฐีบุญทรัพย์นั่งรับลมในสวน เสียงลมพัดแรงขึ้นกว่าปกติ ใบไม้ปลิวว่อน ลมหนาวแปลกๆพัดผ่านจนเศรษฐีรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เขามองไปที่ต้นไม้ในสวน ซึ่งตอนแรกเบ่งบานงดงาม แต่บัดนี้ดอกไม้ทุกต้นกลับค่อยๆเหี่ยวเฉา ใบไม้เริ่มร่วงหล่นอย่างไม่รู้สาเหตุ แปลกจัง เมื่อวานดอกไม้ยังบานสวยอยู่เลย เศรษฐีพูดกับตัวเอง เขาเรียกคนสวนมาถามทันที นี่เอ็ง ทำไมดอกไม้ในสวนข้าเหี่ยวเฉาอย่างนี้ เอ็งไม่ได้รดน้ำต้นไม้หรือยังไง คนสวนรีบตอบด้วยความตกใจ กระผมรดน้ำทุกเช้าครับท่าน ต้นไม้ไม่เคยขาดน้ำเลย ข้าว่าคงต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่ๆ เศรษฐีบุญทรัพย์ขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ อะไรจะผิดปกติได้ ก็แค่ดอกไม้เหี่ยว อย่ามาหาเรื่องทำให้ข้าตกใจไปหน่อยเลย คืนนั้นเศรษฐีเข้านอนตามปกติ แต่ว่าในยามค่ำคืน ฝันร้ายแปลกประหลาดกลับมาเยือนเขา เขาฝันเห็นหญิงชราผู้ที่เขาเคยไล่กลับไป ยืนอยู่ตรงประตูหน้าบ้าน มือของเธอสั่น แต่แฝงไปด้วยพลังลึกลับ สายตาจ้องมองเขาอย่างอาฆาต เจ้าจะต้องได้รับกรรมของเจ้า ข้าสาปแช่งเจ้าไว้แล้ว หญิงชรากล่าวเสียงเย็น เศรษฐีสะดุ้งตื่นในความมืด ใจเต้นแรง แค่ฝันไป แค่ฝันไปเท่านั้น เขาพยายามบอกตัวเอง แต่ความรู้สึกขนลุกยังคงไม่หายไป เช้าวันต่อมา เขาตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกแปลกๆ แม้แสงแดดจะส่องสว่างลอดหน้าต่างเข้ามา แต่อากาศรอบตัวกลับเย็นผิดปกติอย่างน่ากลัว เขามองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นต้นไม้ทุกต้นในสวน เหี่ยวแห้งหมดสิ้น ราวกับถูกแห้งตายทั้งคืน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีก เศรษฐีตะโกนออกมาด้วยความไม่พอใจ เขาเรียกคนสวนอีกครั้ง มาสอบถามด้วยสีหน้าระแวง คนสวนเดินมาอย่างรวดเร็ว ก่อนพูดด้วยเสียงตะกุกตะกัก กระผมไม่รู้เลยครับท่าน เมื่อวานยังดูดีอยู่เลย วันนี้จู่ๆก็เหี่ยวไปหมด เหมือนมีอะไรดลบันดาล เศรษฐีบุญทรัพย์ขมวดคิ้วแน่น รู้สึกไม่พอใจ แต่เก็บความรู้สึกบางอย่างไว้ในใจ เขาตัดสินใจเดินไปที่ศาลากลางสวน ที่เป็นจุดที่เขานั่งดื่มชาเสมอ แต่เมื่อเขาเดินไปถึง ความเงียบแปลกๆก็ก่อตัวขึ้นทันที ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง หรือเสียงลมพัด เขามองไปที่ศาลา และพบว่าบนพื้นศาลามีรอยเท้าเปื้อนดินเล็กๆทิ้งไว้ เศรษฐีคุกเข่าลงไปดูใกล้ๆ แล้วก็เห็นว่าเป็นรอยเท้าลักษณะเหมือนรอยเท้าของคนแก่ นี่มัน เขาพูดกับตัวเองอย่างหวาดระแวง ความฝันเมื่อคืนเกี่ยวกับหญิงชราก็ผุดขึ้นมาในหัว ขณะที่เศรษฐียืนขึ้น ความรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านท้ายทอย เสียงกระซิบเบาๆ ที่ไม่รู้มาจากไหน ดังขึ้นในหูของเขา เจ้าจะต้องชดใช้ เศรษฐีตกใจจนเกือบล้มลง เขาหันมามองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่รอบๆเลย เสียงที่เขาได้ยินคล้ายกับเสียงของหญิงชราที่เขาเคยไล่กลับไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เศรษฐีตะโกนด้วยความตกใจ หลังจากเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ศาลา เศรษฐีบุญทรัพย์เริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ เขากลับเข้าบ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ ตลอดทั้งวัน เขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆแผ่วเบาเข้าหูเป็นระยะ และบางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนมีเงามืดเคลื่อนผ่านมุมตาของเขา มันต้องเป็นเรื่องบ้าๆแน่ ไม่มีทางที่จะเป็นเรื่องจริง เขาพูดปลอบใจตัวเอง แต่ยิ่งพยายามลืม ความกลัวก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ตกเย็น เขาตัดสินใจเรียกหมอดูชื่อดังในหมู่บ้าน มาที่บ้าน ด้วยความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เขานั่งรอหมอดูในห้องรับแขก ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ของไม้กฤษณา และความมืดที่เริ่มคลุมเข้ามา เมื่อหมอดูมาถึง เขาเป็นชายชราในชุดผ้าฝ้ายสีน้ำตาล มีหน้าตาคร่ำครึดั่งคนที่ผ่านโลกมานาน หมอดูเดินเข้ามาอย่างสงบ ก่อนจะนั่งลงอย่างเงียบๆ ท่านหมอดู ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในบ้านหลังนี้ ข้าได้ยินเสียงประหลาด ได้เห็นเงาที่ไม่ควรเห็น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แววตาเป็นไปด้วยความหวาดหวั่น หมอดูพยักหน้าเบาๆ พลางมองไปรอบห้อง ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงลึกลับ ท่านเศรษฐี วิญญาณของใครบางคนตามท่านอยู่ คนที่ท่านเคยทำร้าย เคยไล่หรือทิ้งขว้าง เศรษฐีหน้าซีดทันที เขานึกถึงหญิงชราที่เขาไล่ไปเมื่อไม่นานนี้ ภาพของเธอในสภาพหิวโหย กับดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ย้อนกลับมาในหัว มันจะเป็นไปได้อย่างไร วิญญาณหรอ ไม่จริงหรอก เศรษฐีพยายามปฏิเสธ แต่ความกลัวที่สั่งสมมากลับก่อตัวแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทุกสิ่งที่ท่านเคยทำ มันตามมาหาท่านแล้ว หมอดูพูดพร้อมมองเศรษฐีด้วยสายตานิ่งลึก ก่อนจะหยิบลูกปัดวิเศษออกมาจากถุงผ้าขาดขาดที่ห้อยอยู่ข้างเอว จงฟังให้ดี สิ่งที่ท่านหว่าน ท่านจะต้องเก็บเกี่ยว เศรษฐีบุญทรัพย์นั่งตัวแข็งอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องไปที่ลูกปัดในมือหมอดู ซึ่งดูเหมือนจะเปล่งประกายแปลกๆ ในแสงไฟที่เริ่มสลัวลง ทันใดนั้นเอง หมอดูก็โยนลูกปัดขึ้นไปกลางอากาศ ลูกปัดหมุนวนอย่างช้าๆ ก่อนจะตกลงบนพื้น เสียงดังกริ๊ง ที่เงียบงันในบ้านทำให้เศรษฐีใจหายวาบ ท่านเศรษฐี พวกเขามาแล้ว หมอดูพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่กลับเต็มไปด้วยพลังลึกลับที่ทำให้เศรษฐีรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงกระดูก พวกเขาใครมา เศรษฐีถามเสียงสั่น มือสั่นจนไม่อาจจับแก้วน้ำตรงหน้าได้อีกต่อไป ดวงตาเขาเบิกกว้าง จ้องมองไปรอบๆบ้าน ทันใดนั้นเอง เสียงกระแทกประตูดังสนั่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน ประตูที่อยู่ตรงมุมห้อง ซึ่งนำไปสู่ห้องใต้ดิน ที่เศรษฐีไม่เคยเปิดใช้งานมานานหลายปี เสียงประหลาดนั้น ราวกับมีคน หรือบางอย่างอยู่ข้างหลัง พยายามจะพังประตูเพื่อออกมา เขาหันไปมองด้วยความกลัว เขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับห้องใต้ดินนั้น แม้แต่หมอดูก็ไม่มีทางรู้ได้ แล้วใครหรืออะไรกันแน่ที่อยู่ข้างหลังประตูนั้น มันคือสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ สิ่งที่ท่านไม่เคยแก้ไข วิญญาณแห่งความแค้น หมอดูพูด ขณะที่เสียงกระแทกยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนประตูเริ่มสั่นไหวอย่างน่ากลัว เศรษฐีบุญทรัพย์นึกถึงวันหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน วันที่เขาตัดสินใจ ขังชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งไว้ในห้องใต้ดิน เพราะชายหนุ่มคนนั้นขอเงินจากเขาเพื่อรักษาชีวิตของแม่ที่ป่วยหนัก เศรษฐีปฏิเสธและขับไล่ชายหนุ่มไปด้วยความโกรธ แต่ชายหนุ่มกลับกลายเป็นภัยคุกคาม และพยายามจะทำร้ายเขา ด้วยความหวาดกลัวและความโกรธ เขาจึงขังชายหนุ่มไว้ข้างในห้องนั้น และลืมเรื่องนี้ไปจนสิ้น ตอนนี้เสียงกระแทกประตูดังยิ่งขึ้น จนประตูเปิดออก ในความมืดลึกของห้องใต้ดิน เงาร่างที่เคยเป็นชายหนุ่มคนนั้น ค่อยๆก้าวออกมา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและคำสาป เศรษฐีทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว ข้า ข้า ข้าไม่รู้ว่าเจ้าตาย ข้าคิดว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ แต่ชายหนุ่มไม่สนใจคำอ้อนวอนของเศรษฐี เขาก้าวเข้ามาใกล้ และพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้น เจ้าทิ้งข้าให้ตายอยู่ในความมืด และตอนนี้ข้ากลับมาเพื่อทวงสิ่งที่เป็นของข้า ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็ยื่นมือออกมา เศรษฐีรู้สึกถึงแรงที่ดึงเขาเข้าสู่ความมืด มือที่เย็นชาดึงเขาลงไปจนหายไปในห้องใต้ดิน เหลือเพียงเสียงกระแทกประตูที่ปิดลงอีกครั้งอย่างน่าสยดสยอง หมอดูมองดูเหตุการณ์ด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ก่อนจะเก็บลูกปัดลงถุง แล้วเดินจากไป เสียงเงียบงันเข้าครอบงำบ้านหลังนั้น ไม่หลงเหลือเศรษฐีบุญทรัพย์ผู้มั่งคั่งอีกต่อไป